ฝูงวัวฝูงควายเริ่มเดินมาแล้วเพื่อนตอนนี้ อันนี้เป็นเย็นของวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะเพื่อน ฝูงวัวเริ่มเดินมาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วตรงนี้ ลงไปทางทุ่งนาเนาะ คอกวัวจะอยู่ข้างๆทุ่งนาตรงนี้เนาะ นี่เดินลงไปแล้วเพื่อน เดินลงไปแล้วตอนนี้ ลงไปทุ่งนาตรงนั้นแล้วเพื่อน คอกก็จะอยู่ตรงข้างในนิดหนึ่งเนาะ <laughs> นี่ โอ้ <laughs> จะผลัดออก เดินกินฟางไปเรื่อยๆ กินหญ้าไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่ถึงคอกเนาะ คอกอยู่ข้างหน้าตรงนู้น อ๋อ ยังไม่ได้เข้า ยังไม่ให้เข้าคอกบ่ เตยโจกรอน ยังไม่มืดเนาะ ไม่ต้องมืด ให้อาบแดดก่อน <laughs> ให้วัวอาบแดดก่อนบ่ <laughs> เขาเดินตากแดดมาไกลแล้ว ก็ไม่หนาวแล้ว นี่ลมแรงเหมือนกันเนาะวันนี้ กินหญ้าแถวๆใกล้คอกก่อนเนาะ มีไม่กี่แปลงหรอกตรงนี้ทางเข้าไปข้างในคอกเนาะ ให้ยืนกินตรงนี้ก่อน อีกสักพักหนึ่งก็จะไล่ เอ้ย ไม่ใช่จะไล่ <laughs> ก็จะให้เข้าคอกเนาะเพื่อน
ตอนเจริญไม่มาไทย
เต บรรยากาศตอนเย็นๆเพื่อนๆ ฝูงวัวกำลังกินหญ้าอยู่ตรงหน้า หมู่บ้านตรงนี้เนาะ เลี้ยงวัวเพื่อนๆวันนี้เลี้ยงวัว หลายวันแล้วเราไม่ได้มาถ่ายบรรยากาศเนาะเพื่อน วันนี้วัวเดินมาใกล้ๆหมู่บ้านก็เลยได้เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อน เอฟ ซี เนาะตอนเย็นๆ วันนี้แดด ก็ร้อนเวลากลางวันเนาะตอนเช้าก็จะเย็นเนาะ ตอนเย็นก็อากาศก็จะเย็นนิดหนึ่งด้วย เพราะว่าลมพัดมาค่อนข้างแรงนิดหนึ่งเนาะวันนี้ ทั้งฝูงวัวฝูงควายก็เริ่มมาแล้วตอนนี้เพื่อนเริ่มกลับบ้านเนาะช่วงเย็น